ถ้าพี่ๆมองหาแตรลมอยู่ผมแนะนำเป็นแตรลมตัวนี้เลยนะครับเป็นแตรลมหอยโข่งนะครับตัวเนี้ย เป็นรุ่นดำแดงนะครับพี่ๆราคาไม่ถึง100ด้วยซ้ำนะครับต่อตัวนะพี่ๆพี่สั่งไปเลยนะครับสั่งไปยกคู่นะครับเขาจะเป็น low เป็น high นะครับพี่ๆนะตัวนี้คือดังถึง60เดซิเบลใช้ไฟ12โวลต์นะครับต่อใส่รถได้เลยนะครับพี่ๆซื้อไป2ตัวนี่คือดังมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะ วางไว้นี่แล้วกันนะครับพี่ๆวางไว้บนตักนะถ้า เราไปติดตั้งนะครับเสียงจะดังดีกว่านี้แน่นอนนะครับอันนี้คือเสียงแบบเราวางมันมีแบบตัวโดนมันนะครับพี่ๆ ใครจะกดนะพิกัดในตะกร้าเหลืองๆนะครับเดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ คือดังมากๆคนกดยังตกใจนะครับพี่ๆนะตัวนี้60เดซิเบลคุ้มๆนะครับพี่ๆ2ตัวนี้100กว่าบาทเองนะครับพี่ๆนะกดไปได้เลยนะครับพิกัดในตะกร้า